มาดูข้อที่ 1.5 ครับ สังเกตเห็นว่า สัมประสิทธิ์ x นะเป็น 12x กับ 12x เท่าๆกันเลย เป็นจำนวนเดียวกันเลย งั้นการจะกำจัดให้หมดไปนั้นต้องกำจัดโดยการลบกันนะครับ ต้องกำจัดโดยการลบกัน นะ งั้น เราก็จะเอาสมการที่ 1 กับสมการที่ 2 นั้นลบกันนะครับ สมการที่ 1 ลบด้วยสมการที่ 2 นะครับ 12x บวก 5y ตั้งนะครับนี่ด้านซ้ายของสมการที่ 1 นะครับ ลบด้วยด้านซ้ายของสมการที่ 2 นะครับ 12x ลบ 3y ทางด้านขวาบ้างครับเอาสมการที่ 1 ตั้งลบด้วยสมการที่ 2 117 จึงเป็นตัวตั้ง ลบด้วย 45 นะ เปิดวงเล็บนะครับ ข้างหน้าไม่ได้มีเครื่องหมายบวกไม่ได้มีเครื่องหมายลบเปิดได้เลย แต่วงเล็บหลังอันนี้ หน้าวงเล็บเป็นลบงั้นต้องเปลี่ยนสิ่งที่อยู่ในวงเล็บให้เป็นตรงกันข้าม 12x ก็จะเป็นลบ 12x ลบ 3y ก็จะเป็นบวก 3y นะครับ อันนี้ก็จะเป็น 72 นะ 12x ลบ 12x ก็หมดไป 5y บวก 3y ก็จะเป็น 8y 8y เท่ากับ 72 เพราะฉะนั้น y เดียวก็ 72 หารด้วย 8 ก็จะได้ y เป็น 9 เมื่อได้ y มาก็แทนกลับเข้าไป นะเพื่อจะหา x นะครับ แทนกลับเข้าไปในสมการที่ 1 แล้วกันนะครับ ทำไปเพื่อหาอีกตัวหนึ่งนะครับ 12x บวก 5y เท่ากับ 117 5คูณ y ก็ 5คูณ9 12x บวกด้วย 59 ก็ 45 เท่ากับ 117 12x จึงเท่ากับ 117 ลบด้วย 45 ก็จะเป็น 72 งั้น x เดียวก็ 72 หารด้วย 12 ก็จะได้ x เป็น 6 เพราะฉะนั้นคำตอบของระบบสมการ ก็คือ x เป็น 6 นะแล้วก็ y เป็น 9 นะถ้าวาดเป็นกราฟ จุดตัดกราฟ จะอยู่ที่ 6 9 นะครับ เจ้าตัวนี้สัมประสิทธิ์ x สัมประสิทธิ์ y เครื่องหมายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นลักษณะมันจะเอียงตัวแบบ backslash อันนี้สัมประสิทธิ์ x สัมประสิทธิ์ y เครื่องหมายต่างกันนะลักษณะการเอียงก็จะเอียงแบบ เครื่องหมายถูกนะครับ นะดังนั้นก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะ เจ้านี้คือ 12x ลบ 3y เท่ากับ 45 นะแล้วก็ อันนี้ คือ 12x บวก 5y เท่ากับ 117 นะ จุดตรงที่มันตัดกันตรงนี้ก็คือจุด 69